แต่สินคือว่ามาถ่ายภาพไว้นะ
ยังไงแล้ว
ให้เราบอก จับไม้ดูจับไม้ดู ถ่ายภาพไว้ดู
ไปบ้านเลยกันเขากัน แจกให้น้อง
ถ่ายภาพ เอา
เรียกเอาเด้อ
ถ่ายภาพ
หารับ
เออ อ่ะโอเค โอเค
เรียกเอาเสียมือสอง ของไผ่ ทางหน้าสั่ง งามงาม เรียกเอาได้เด้อจ้าเสียมือสอง กางเกงงามค่ะ
เออยังขาดความเอาความหน่วยหนึ่งมาไว้นี่ เอาหน่วยขนาดกลางเด้อ
เก่งมีหยังนี่แม่กางเกง
เวลาหมดฝนเปลี่ยนผ้าแล้วจะได้เปลี่ยนผ้า
เอออยากได้
กำกำปั้นกั้นหายใจสี่สามเทีย สมมติญาซ่าก็เป็นญาซ่าสมมติญาคู่ก็เป็นญาคู่ สมมติญาทานก็เป็นญาทานสมมติญาเทาก็เป็นญาเทา
ขนมไฟ
โบราณสิบพรรษาเห็นญาซ่า
เอามาตะบันยาสัง
สี่สิบพรรษาเห็นญาคู่สี่สิบพรรษาเห็นญาทาน
เรียกเอาเด้อจ้าเด้อ
หกสิบพรรษาเห็นญาเทา ผู้ลงคนบวชสามปีสี่ปีหกปีที่ห้าปีเป็นญาทาน
เรียกเอาได้เด้อ เรียกเอาเก่งมือสองเด้อจ้าเด้อ
เมื่อหาจะรวม โอ้ยมันสอบก็ไว้แล้ว คุณกาจารย์ได้หาองค์
เก่ง
อายุสามสิบห้าปีพระกันสร้างพระ
จ้าเอาด้วย ใครเอามาคะ ยายหอมนี่แหละ
เออผู้หนึ่งแก่ศาสตร์ผู้หนึ่งแก่ผู้
มาแต่บ้านยายสางของฝรั่งอย่างเดียว
สร้างตามันบ่ได้มันอ่อน
วันนี้จะแจกทิปให้เด็ก
เออเพิ่นกำหนดความเหมาะสม เอาข้อมาลงให้เด้อ ที่ที่ขาพร้อมเด้ เออ เออ
ใครใครชินุ่งได้แย่
มันคล้องคล้องกองบุญปัญหาคล้องกฐินปัญหา
เอาให้ร้าน
เวลาเพิ่นไปยันเปิดตีข้องตีกองละข้างเสกันเลย
เขานุ่งอะไรล่ะ แจก
ผู้ตึงผู้ตึงไปผู้
ผู้ใหญ่น้องก็น้อยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ่ได้บ่
ผู้ตึง แต่ว่าของไม่นี่เลยเรียกผู้ตึง
เด็กนี่ไงหลาน
ข้างพัฒนา ปันปี
ไม่เอาไหม
แต่ว่า
เอาไม่เอาไหม เอาไปนุ่งไปเลยไปเลย ใครจะเอาไปนุ่งไปเลย
เอามีบ่ล่ะ เอามีบ่ล่ะแต่ว่าบ้านบ่ล่ะปีนี้บ่ล่ะเดี๋ยวไม่มา เอาลงมาเทศ
แจกนี่นะจ้า
เออ
อยากได้บ่
บ่บ่ ของยุควัดบ่ลงไปละผู้เฒ่าบ่ได้ฟังให้ ของกองบุญได้กินได้ท่านได้ของได้มือได้เมือง ของสู่บทที่เจ้าไม่ไม่มาเรียกคนงามๆอย่างดี
ให้ผู้ใหญ่อยู่บ่
เออท่านเพื่อนท่านเจ้าว่าอาจารย์พุทธบาทเลยให้เพิ่นสิไปได้เช็ดเช็ดอยู่กับโอ้ย มันเช็ดไปเรียบร้อยเพิ่น เออ อาจารย์นุ่ง นุ่ง นุ่งเหลือ ไอ้นั่นก็เป็นเรื่อง เออที่เสียงบุญบาทบุญบารมี เอ้าคนนี้ท่านเอาหมอนไม่เปิดได้เด้อมาท่านน้ำเพิ่นบ่ได้ เอาหมอนไม่รถออกมาที่มาท่านน้ำพี่น้องมันเล็ก เปิดลงท่านมาหอดไปทุก เอาไปลงท่านน้ำลงท่านในกติมาน้ำ อ่าทางอาตมากับมาท่านท่านบ่ได้เกี่ยว
ร้านเขามา